ดูข้อกฎข้อที่ 3 ของนิวตันนะครับ เขาบอกว่านะครับเมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุหนึ่ง วัตถุนั้นก็จะออกแรงโต้ตอบในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงที่มากระทำโดยแรงทั้งสองนี้จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับเรียกแรงที่มากระทำต่อวัตถุว่า เรียกแรงที่กระทำกับวัตถุว่าแรงกริยา และเรียกแรงที่วัตถุกระทำตอบโต้มาว่าแรงปฏิกิริยานะครับ หรือ นิวตันได้สรุปว่านะครับทุกๆแรงกริยาก็คือแรงที่เรากระทำต่อวัตถุนี่นะครับมันจะต้องมีแรงปฏิกิริยาตอบโต้มาเสมอและมีขนาดเท่ากัน ทิศทางตรงกันข้ามกันเสมอ นะครับตรงนี้ ถ้าดูรูปนะครับตอนนี้คนผลักช้าง ช้างก็จะผลักคนคำพูดตรงนี้นะครับ คนผลักช้างคนผลักช้าง นะครับช้างก็จะผลักคนนะครับเพราะฉะนั้นแรงคู่กริยาตรงนี้นะครับจะเกิดเป็นคู่ๆนะครับเกิดเป็นคู่ๆและแรงที่เกิดขึ้นตรงนี้ มันจะเกิดกับวัตถุคนละก้อนนะครับจะเกิดกับวัตถุคนละก้อน แรงที่คนดันช้างจะมีค่าเท่ากับแรงที่ช้างดันคนนะครับตรงนี้แต่ทิศทางตรงกันข้ามกันเฉยๆนะครับ ถ้าเขียนเป็นสูตรนะครับแรง ที่คนกระทำต่อช้างจะมีค่าเท่ากับแรงที่ช้างกระทำต่อคนแต่ติดเครื่องหมายลบไว้เพราะว่าเป็นทิศทางตรงข้าม แรงเป็นเวกเตอร์ นะครับตรงนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ มาดูรูปก็ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะตรงนี้ ถ้าเราวางวัตถุไว้อยู่ที่พื้นนะครับมันก็จะมีแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อ วัตถุเสมอขณะเดียวกันวัตถุนะครับก็จะดึงดูดโลกเหมือนกันนะครับอย่างนี้เราเรียกว่าแรงคู่ปฏิกิริยากันนะครับ โลกกระทำต่อวัตถุวัตถุก็ต้องกระทำต่อโลก แรงที่วัตถุดันพื้นก็จะมีค่าเท่ากับแรงที่พื้นดันวัตถุสังเกตไหมครับจะเกิดกันเป็นคู่ๆนะครับเกิดกันเป็นคู่ๆนะ และ จุดสำคัญก็คือนะครับที่เรานักเรียนต้องสนใจก็คือนะครับแรงกริยาและแรงปฏิกิริยานี้จะกระทำต่อวัตถุคนละก้อน จะกระทำกับวัตถุคนละก้อนนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี่ เอาช้างก็แล้วกันครูออกแรงกระทำต่อช้างแรงที่คนกระทำต่อช้างก็อยู่ที่ช้างแรงที่ช้างกระทำต่อคนนะครับ เห็นไหมครับแรงที่ช้างกระทำต่อคนก็เกิดขึ้นอยู่ที่คนนะครับอยู่คนละที่กันนะครับคนวัตถุคนละก้อนนะมีขนาดเท่ากันก็จริงนะครับแต่มันหักล้างกันไม่ได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าวัดแรงที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดกับวัตถุคนละก้อน เราจะหาแรงลัพธ์ หรือจะเอามาหักล้างกันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับข้อที่ผ่านมา ข้อที่ผ่านมาที่เราสามารถหาซิกมา F ได้ก็เนื่องจากว่ามันเกิดกับวัตถุก้อนเดียวกันนะครับ ตรงนี้